ที่กันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยก็ต้องบอกว่าผู้อพยพเนี่ยก็ยังไม่สามารถกลับเข้าบ้านเรือนได้นะคะ เนื่องจากว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกว่าให้เฝ้าระวังก่อนรอให้ครบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการเคาน์ดาวน์กันในพื้นที่อพยพหรือไม่นะคะ แต่เอาจริงๆเนี่ยพรุ่งนี้มันก็จะครบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแล้วนะคะ ทีนี้ยังไม่ให้ทางประชาชนกลับบ้าน แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเข้าไปแล้วนะคะ ไปสำรวจร่องรอยกระสุนปืนใหญ่เขมรที่ตกในชุมชนหลายจุดเลยนะคะทางกำนันเนี่ยก็พร้อมผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนำชรบลงพื้นที่ไปลักษณะก็คือไปสำรวจดูเพื่อความปลอดภัยอะค่ะ ที่หมู่บ้านโนนดู่ ตกลงไปที่นั่นนะคะ แล้วก็มีตกในสวนยางพาราอีกหนึ่งลูก มีหลุมขนาดใหญ่จากแรงระเบิดกว้าง สี่ เมตร ลึก สอง เมตร มีชิ้นส่วนระเบิดหลายชิ้นนะคะชรบเจอตรงไหนก็กั้นเชือกเอาไว้ แล้วก็ยังมีลูกที่ไปตกตรงกลางทุ่งนาห่างจากจุดแรกประมาณ หนึ่งร้อย เมตร น่าจะเป็นกระสุนปืนชนิดเดียวกันตรวจสอบปากหลุมมีขนาดกว้าง หนึ่ง เมตร แล้วก็มีกองดินกระจายขึ้นมา ทางด้านกำนันตำบลบึงมะลูเนี่ยบอกว่าผลจากการออกสำรวจเนี่ยก็พบว่าที่บ้านโนนดูมี สอง จุด นอกจากนั้นยังไม่มีรายงานว่าพบนะ คะ
Nous avons ouvert six cent
ก็เลยสั่งให้ทางชุมชนเนี่ยสำรวจพื้นที่ตัวเอง
quatre-vingt-seize
ว่าตรงไหนมีกระสุนปืนตกอยู่ไหม
abris temporaires et soixante-quinze abris spéciaux
ในส่วนของประชาชนที่อยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราวก็เลย ยังไม่อนุญาตให้กลับบ้าน
pour plus de cent soixante-dix mille personnes
ให้รอ ฟังคำสั่งก่อน ถ้าจะกลับมา ดูแลทรัพย์สินสัตว์เลี้ยงของตัวเองก็มาได้
déplacées dans Ubon Ratchathani,
มาแล้วให้รีบกลับออก
Sisaket,
ไปที่ศูนย์อพยพเหมือนเดิมนะคะ
Surin et Buriram. La deuxième région de l'armée royale thaïlandaise
รอให้ครบ เจ็ดสิบ สองชั่วโมง แล้วถึงจะคิดถึงจะถือว่า
continuera de soutenir la population et de
ปลอดภัยนะคะ
ครับ
protéger la
ส่วนที่อำเภอ